คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันศุกร์นะครับที่ 22 มีนาคมนะครับพ.ศ. 2567 นะครับกับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับก็ได้มี FC พี่น้องนะครับคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปอยากชมเลขธูปบารมีหลวงปู่ทวดนะครับหลังจากมีความกับโชคดีกับเลขธูปปู่นะครับแนวทางเลขธูปปู่ได้036นะครับแนวทางออก706นะครับพี่น้องก็ได้มีความโชคดี06 60นะครับคอมเมนต์เข้ามาอยากชมแนวทางเลขธูปนะครับบารมีปู่ทวดนะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชคให้พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกัน รอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับก็จะเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวย เป็นคาถาพระคดานะครับสำหรับ FC พี่น้องสนใจคาถาพระคดาก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีธูปจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดีนะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสังมุนียสัง มหามุนียสังจักรวัติยสังมหาจักรวัติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวัติหน ตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะเสยยะทีทางหุรูหุรูสวาหายะ สาธุสาธุสาธุ ขอบุญบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาล ให้เลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำ วันศุกร์ที่ 22 มีนาคม พ.ศ. 2567 ให้ FC พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่ทวดต่องวดทุกท่านทุกคนด้วยเทินสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ แอดมินก็จะของดใช้เสียงให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปบารมีปู่ทวดไปด้วยกัน ลุ้นๆไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงปู่ทวด ก็ขอบุญบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลในเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันศุกร์ที่ 22 มีนาคม พ.ศ. 2567 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่ทวดต่องวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยสำหรับแอดมินเห็นนะครับก็จะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับเผื่อคอมเมนต์ตรงกันนะครับเผื่อมีโชคด้วยกันกับแอดมินนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับงวดที่แล้วก็เข้า60เต็มๆถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็ลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามให้ทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนําโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ